จากสภาวะผันผวนทางเศรษฐกิจ ภาวะโรคระบาดโควิด -19 ด้วยการปรับ business model ที่เป็น packaging solution provider เน้น consumer มากขึ้น หรือที่เราเรียกว่าเป็น consumer link แต่สิ่งสำคัญที่สุดในปีที่แล้วที่เป็นไฮไลท์ของ SCGP คือเรา launch Inspire Solution Studio เป็นแห่งแรกในเมืองไทย แล้วก็ในอาเซียนเพื่อให้ลูกค้าได้ประสบการณ์ในการใช้บรรจุภัณฑ์ที่หลากหลาย รวมถึงการใส่ดีไซน์เข้าไป ทีนี้ในปีที่ผ่านมาเราก็ส่งบรรจุภัณฑ์ของเราไปประกวดนะครับ World Packaging Organization นะครับ ซึ่งของเรา SCGP เนี่ยได้เป็นผู้ชนะเลิศ หลังจากการ IPO แล้วเนี่ยทำให้เรามี Market Cap ณราคาวันที่เรา IPO ก็ประมาณสัก 150,000 ล้านบาท เห็นว่าเดือนธันวาคมที่ผ่านมา SCGP ได้ประกาศ Merger and Partnership กับ Sovi ซึ่งทำให้เรามี Market Share เป็นเบอร์หนึ่งในประเทศเวียดนาม วันนี้ strategy เราเน้นไปที่ downstream มากขึ้น ในแง่ของ percentage ของ integrated packaging chain เนี่ยก็โตขึ้นเรื่อยๆ ปีที่ผ่านมาก็ตรงนี้เนี่ย account for สัก 85% เพราะฉะนั้น portion ใหญ่ก็คือผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ครบวงจรนั่นเอง
ถ้าดูในแง่ผลประกอบการของไตรมาส 4 ยอดขายเราก็เติบโตมาประมาณสัก 2% เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับอยู่ที่ 23,000 กว่าล้าน ที่เป็นผลกำไรตามงบการเงินนะครับที่เราแจ้งไว้ก็เกือบๆ 1,500 ล้านนะครับนี่ก็เติบโตขึ้นมา 24% นะในแง่ของเรียกว่าอัตราส่วนกำไรต่อยอดขาย ถ้าเทียบไตรมาสต่อไตรมาสก็ยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าผันผวนต่ำนะครับ EBITDA margin ก็อยู่ที่ 18% ฐานะทางการเงินเราต้องถือว่าแข็งแกร่งมาก ตอนนี้จริงๆเรามีเงินสดนะครับในมือเนี่ยอยู่ประมาณสักเกือบๆ 33,000 ล้าน ปีที่ผ่านมานะครับเราใช้เงินลงทุนหรือที่เรียกว่า CAPEX เนี่ยนะครับไปประมาณสัก 10,000 ล้านสำหรับปีนี้นะจริงๆเราก็ตั้งงบลงทุนเนี่ยอยู่ประมาณสัก 20,000 ล้าน นะครับซึ่งก็รวมทั้งเรียกว่าการขยายกิจการ การควบรวมกิจการนะครับก็คงเป็นตัวที่จะทำให้ยอดขายปีนี้อย่างที่ก็น่าจะเรียกว่าต้องเกินแสนล้านนะครับการที่เราได้ต่อยอดนะครับเรียกว่าควบรวมกิจการกับ GoPact เนี่ยก็เราทำให้เราขยายฐานตลาด ขยายฐานลูกค้าเนี่ยไปถึงประเทศทางตะวันตกนะซึ่งทุกท่านคงทราบว่าจริงๆ เรื่องบรรจุภัณฑ์อาหาร หรือที่เรียกว่า food service เนี่ยมันเป็น megatrend ซึ่งก็ยอดขายของธุรกิจส่วนนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก 4,000 ล้าน ตอนนี้เราก็สามารถเรียกว่า supply ได้ประมาณสัก 7,000 ล้านชิ้นต่อปี
ปีที่แล้วทั้งปีนะครับก็เราปิดยอดขายที่ 92,786 ล้านบาท ก็โตขึ้นจากปีก่อนหน้านี้ 4% นะครับในแง่ของ EBITDA ก็ปีนี้ปิดที่ 6,876 ล้านบาทนะครับก็โตขึ้นกับปีที่แล้ว 11% หรือเป็นเทียบเป็น EBITDA margin ก็ 18% กำไรปีที่ผ่านมาก็ปิดที่ 6,417 ล้านบาท แล้วก็เติบโตจากปี 2019 เนี่ยขึ้นมา 23% นะครับถ้าเป็น profit margin ก็ 7% จะเห็นว่าทั้งยอดขาย EBITDA แล้วก็กำไรเนี่ยเรา break record ทุกปี ก็หวังว่าปีถัดๆไป SCGP ก็สามารถรวมพลัง รักษาโมเมนตัมนี้ไปได้ให้เติบโตไปอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ